ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับผมกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คการันตีนะครับลุ้น R9 ส่งท้ายนะครับก่อนกิจหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีวาสนาได้ R9 แบบเขาบ้างไหม ตอนนี้ราคาอยู่ 8-9 พัน M แล้วมั้งครับเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวไปลองดูกัน ว่าวันนี้จะเกลือจะเค็มไหม ไปครับ เดี๋ยว ไปดูไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมเช็ค R9 ก่อน ดูดิครับ 8,000 M อะ วาสนาผู้ใดเนาะ ไปครับ ขอวอล์กมาก่อน ไป แพ็คแรก ยังไม่วอล์กครับ ชิวๆชิวๆ เหลืออีกเยอะ ไปครับ แพ็คที่2ก็ยังไม่วอล์ก ไม่เป็นไร R9 R9 อยู่ไหน โห ถ้าเกิดมานี่ลั่นนะครับ บอกเลย แต่ก็นะ รู้อยู่เรทมันเป็นยังไง 6% ไม่พอต้องไปลุ้น R9 ข้างในอีก ผมดูทรงแล้วอ่ะ แม่งไม่ได้ได้ง่ายๆนะ ถึงเราจะได้105ไปครับ อังกฤษ RB ลิเวอร์พูล โอ้โห เทน ไป เท่าไหร่วะเนี่ย 300เองมั้ง 300 กว่า M คนขายบึ้มบั้มอ่ะผมดูทรงละ ไปครับ ส่งท้ายหน่อย ส่งท้ายหน่อย ถึงมันจะเป็นความฝันที่ เอ้ย ความหวังที่ลิบหลี่ก็เถอะ R9 ก็คงได้เห็นแต่รูป ไปครับ มา โอ้โห ไม่วอล์กเลย วอล์กใบเดียวจริงดิ เหลืออีก4แล้วเนี่ย เฮ้ย จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ เพิ่งได้ 300M เอง โห โดนหักภาษีได้ไม่ถึงด้วย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไป โอ้โห ได้กลิ่นความเค็ม ความเค็มลอยมาแต่ไกลเลยครับ เหลืออีก2แพ็คเอง เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ 300M เองนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ รอแสงหน่อย รอแสงก่อน R9 ใช่ไหม ไป R9 มาดิ อื้อหือ เค็มๆ แพ็คสุดท้าย โอ้โห เทนมาตัวเดียว โอ้โห โอเค แต่มันก็ยังวอล์กนะ เดี๋ยวไปดูใบการันตีกันครับ ดูดิ R9 จะมาไหม ต้องมาแล้ว ไม่มาแพ็คนี้จะมาแพ็คไหน โอ้โห เทน พาพวกมาซะด้วย เห็น2ใบ ร่ำรวยกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ราคาก็ โอเค 600M อย่างน้อยก็ยังวอล์กให้เนาะ โอเค โอเค 300กว่า นี่ครับ หลังจากที่ผมเปิดได้เทนมา ผมไปเล่นภารกิจประจำวัน มาได้ไง ถือว่าโอเค ความโชค ในความเกลือในความเค็มนี้ก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่ ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยว รอรับชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ บุยบุย